ไพ่พหรมญาณ by ธนาวดี มารีวิวดวงประจำเดือนเมษายน 2568 ราศีแรกนะคะ มาดูราศีเมษค่ะ เรื่องการเงินและการงานมาดูไพ่กันเลยค่ะ พระแม่ปราวดี พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทร พานบุญจับนางโนรา เรื่องของการงาน สิ่งที่คุณร้องขอคาดหวังต้องการให้สิ่งนั้นเป็นทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งสถานที่ทำงานเนี่ยที่คุณต้องการให้มันใกล้กับคู่ครองคนรัก ใกล้กับลูกใกล้กับครอบครัว อาจจะยังไม่ได้สุขสมหวังในช่วงนี้ อาจจะต้องใช้เวลา คุณอาจจะต้องอยู่ห่างจากครอบครัวคนรักโดยรวมต้องเปลี่ยนแปลงนั้นต้องใช้เวลานานในการร้องขอในเรื่องของการงาน ผู้ใหญ่เนี่ยจะให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะมีทีมงานที่มีความสามารถทำงานด้วยกันเป็นทีม เพียงแค่คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรได้ดังใจปรารถนาทุกประการ เรื่องของการเงินเนี่ยรวมเนี่ยคุณดูแลเรื่องภาระหนี้สินอย่างใกล้ชิด อย่ากดดันคาดหวังไปทำให้คุณทุกข์ว่ามันจะต้องหมดไวๆนะ มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแต่หากว่าในช่วงนี้ท่านใดที่จะมีคนมาร้องของหยิบยืมเรื่องเงิน คุณก็ปรึกษาคนในครอบครัว ก็จะเป็นเรื่องดีกับตัวคุณเองต่อไปเรื่องโชคลาภของราศีเมษมาดูไพ่กันเลยค่ะ พระนางเบญจกัลยาณี พระรามกับนางสีดา พญาสุคีพนะคะ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะมากกว่านะคะในการทำมาหากินเนี่ยจะสุขกายสบายใจดีอุดมสมบูรณ์ดีนะคะงานด้วยความขยันขันแข็งหากท่านใดที่อยากจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด่นอะไรเกี่ยวกับเลขเก่าเลขเดิมเกี่ยวกับคู่ครองคนรักของคุณนะเลขที่เด่นคือ 3 7 และ 18 ค่ะ เรื่องความรักของชาวราศีเมษมาดูไพ่กันเลยค่ะพญาราชสีห์พระพิฆเนศราชาโชค เทพธิดาแมงป่อง โดยรวมในเรื่องของความรักวางใจให้เป็นกลางได้เลยอยู่แบบทรงๆ นิ่งๆ สุขกายสบายใจดี เพียงตัวคุณระแวงคู่ครองนะว่ามีคนอื่นไหมเธอนอกใจฉันหรือเปล่า ขุดเรื่องเก่าเรื่องเดิมมาพูดใหม่ การที่คุณทุกข์ใจไม่ปล่อยวางในเรื่องของความทุกข์กันระแวงคู่ครองคุณรักไม่ทำให้คุณทุกข์ใจไปเองหากว่าคุณวางเรื่องทุกข์ใจตรงนี้เป็นได้ โดยรวมมันก็สุขกายสบายใจดีชิวๆเรื่อยๆค่ะ ต่อไปเรื่องสุขภาพของชาวราศีเมษมาดูไพ่กันเลยค่ะ ทศกัณฐ์ออกรบเมขลากับรามสูรพระคันธกุมารนะรวมเกี่ยวกับทางด้านความคิดการย้ำคิดย้ำทำด้วยตัวคุณเองเนี่ยทำหน้าที่หลากหลายอย่าง อยากจะทำให้เสร็จให้มันเร็วทันใจ อาจจะยุ่งวุ่นวายเรื่องงานซะจนไม่ได้พักผ่อน จะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับอาการภูมิแพ้อากาศนะเชื้อโรคพวกไวรัสต่างๆ อาจจะเข้าในระบบลำไส้หรือว่าเป็นหวัดสุขภาพด้วยค่ะ
ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะ เป็นเครื่องป้องนะคะ คุ้มครองคนดี